พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับรู้ไว้ให้อุ่นใจก่อนเดินทางไกลข้ามแดน ความรับผิดและข้อยกเว้นความรับผิดของผู้ขนส่งในการรับขนส่งคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ ความรับผิดชอบของผู้ขนส่งมีดังต่อไปนี้ คือ 1. เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ระหว่างเดินทางทำให้ผู้โดยสารบาดเจ็บหรือเสียชีวิต 2. สัมภาระลงทะเบียนหายหรือเสียหายในระหว่างที่ผู้ขนส่งรับของจนส่งของคืน 3. ส่งผู้โดยสารและสัมภาระถึงจุดหมายล่าช้า 4. การกระทำของลูกจ้างผู้ขนส่งขณะปฏิบัติหน้าที่ 5. สัมภาระติดตัวหายหรือเสียหายระหว่างเดินทาง 6. รถชำรุดหรือผู้ขับขี่หย่อนความสามารถทำให้เกิดความเสียหาย สูญหาย ล่าช้า กรณีที่ผู้ขนส่งไม่ต้องรับผิดชอบ มีดังนี้คือ 1. เป็นเหตุสุดวิสัย และได้ดำเนินการป้องกันตามมาตรการแล้ว 2. ความชำรุดบกพร่องของสัมภาระนั้นเอง 3. ความประมาทเลินเล่อของผู้โดยสารเอง 4. สภาพร่างกายและจิตใจของผู้โดยสารที่เป็นอยู่ก่อนแล้ว ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ